กันเออบีดเออเอาเงินให้
อ่ะบิ๊กเอาแม่เออ เอาแม่เงินน้องให้ลูกกำลังใจให้ลูก
แล้วเอาเงินมา
เออเอาเงินให้เออ
เออ
ขอบใจเด้อบอกกับแม่
เอา เอาเงินให้บิดซื้อนมบ่ลูก
มีดีเขาฮะ
สบายดีพี่น้องสบายดี <laughs> ขี้ตายังบ่แกะ สบายดีตอนเช้าพี่น้อง มื้อนี้เช้าตื่นแต่เช้า ตื่นมาเกียมไปส่งหลานพี่น้องหลานสิไปไทยปะแล้วหลานน้อยสิไปไทยปะแล้ว อ้ายสิไปสายลูกนั่งดีๆลูกนั่งดีๆมาเว้ากับป้านี่ไอ้จ้า อ้ายสิไปไส หึ
บอกแม่ไปหาเฮ้ย
อ้ายอ้ายอ้ายสิไปไส บอกป้าไว้ อ้ายสิไปไส
เป็นปลา
อ้ายสิไปป้าป้าแหละ อ้ายไปไทยป้าป้าป้าสิเว้ากับไผบัดนี้
อืมจะให้เจ้าสะดวกมาเลยค่ะ
ฮะ
อืม
อ้ายสิไปแหละ
ไม่คือเอาอันนี้
เอออ้ายสิไปไทยบ่ลูก หลานสิไปไทยป้าเลยพี่น้องบัดนี้อยู่ในเฮือนเหงา <laughs> เงียบเหงาเลยบัดนี้ บ่มีไผแล้วบัดนี้ อ้ายสิไปไทยป้าป้า บ่ เว้าเว้านะแม่เว้ากับท่านผู้ชมนะแม่ลูก อ้ายสิไปไส ฮะ อ้ายสิไปไทยบ่ อ้ายพังนะป้าเว้านะอ้ายสิไปป้าป้าแหละ บ่
ไว้เอามากกับใจรถ
อ้ายกินแล้วแล้วข้าวฮะ
ใจรถป้าอยู่นี่
กินข้าวแล้วแหละ
แม่จะสิไปใส่
อ้ายกินข้าวแล้วอ้ายสิไปป้าป้าแหละ
เอ๊ะสิไปตลาด
ใช้เครื่องเดี๋ยวไปหาเครื่องงามๆไปป้านุ่งให้ไป
เอ๊ะไปตลาดไปหาเรียน
หาเสื้องามไปป้านุ่งให้ มันนี่ก็โอ้ย
จะบอกขายมันไปเอา
ลูกหลานก็ไปป้ามันเลยพี่น้องเหลือจะโอ้ยอยู่เฮือน ไผก็ไปไผก็ไปมันเลยน้องก็ไปหลานก็ไป
จะผูกไหม
ผูกให้แต่เมื่อคืนนี่
ให้ผมให้ได้ผูก
ไฟก็ไปหมดแล้วอันนี้ เบิ่ง ตากำลังสิผูกแขนให้หลานเดี๋ยวจะเอาสิสลับกล้องให้เบิ่งพี่น้องเอ๊ะเอ๊ะไว้ยังค่ะไว้ยังอ่ะ บ่พี่น้อง จะ <laughs> สบายดีท่านผู้ชมแม่
สบายดี
<laughs> เบิ่งสภาพไว้กับหัว
หัวฟู
หน้ายังบ่ทันล้างมาแม่อาย
แม่สาวผูกแขนให้นี่
ให้ให้เจ้าผูกแขนให้นะแม่ อย่าดื้อเด้ออายไปไทยอายอย่าดื้อเด้อลูกเด้อ
นะ นบนบ นี่นบเอานี่นบเออนบนี่นบเออ
บนกบ่ได้
ให้ก็ดีให้ก็ดีดีกว่าเท้าคนขับรถนอน ความเจ็บจะได้ความใครจะมี
ให้ไปหาเงินได้เงินหลายๆเด้อ
ให้ไวๆเด้อหาเงินหาคำให้ได้เด้ออย่าให้เด้อเด้อไปเด้อเด้อ ได้ยินแล้วบ่ อย่าให้เด้อหาเงินหาผัวให้จอเด้อเด้อ
เออ
อายุมันยืนเด้ออยู่ดีไม่แห้งอ่ะนี่นี่ ให้ได้ไปเลยเด้อ
ไปนุ่งเครื่องอีนางหาเครื่องดีๆนุ่งให้ลูกมาไปสิไปส่ง เดี๋ยวนุ่งเครื่องให้หลานก่อนพี่น้อง
ไปนะแม่เจ้าค่ะ มาส่ง
ไอ้สิไปสายบอกป้าก่อนคันอยาก บอกก่อน อันนี้ปันเหลืองเด้อ ปันเหลืองปันเหลืองฮะ อยู่กลางเออนี่นะมึงเอาลงแล้วมึงเป็นบ้าวะนาง เออ เครื่องเพิ่นสิไปไทยป้าป้าแล้วคิดฮอดหลานเลยพี่น้องเป็น <laughs> เป็นวาเวจังไงบ่ สองเสี่ยวมาส่งกัน ฮะ
เรื่องก็ยากเอาให้เรื่องนั่น
ปันเหลืองนะแม่ลูก เอาบีตัวไม้ลูกบีตัวไม้
เออบีเครื่องให้น้องแน่
เออบีเอาบีบีปันกันคนละครึ่ง
บีเครื่องให้น้องไว้
บีไวไว ป้าบ่ให้ได้จ้ะ อันนี้ลอยอ่ะ อ่ะ อันนั้นก็พอแล้วคือตาเกาหลี <laughs> ลอยตลอดปานคนบ่ได้นอนปันเหลืองนะแม่ลูก
ให้เรื่องกินน้ำไว้ไว้ กินหลายเจ็บท้องจะได้ค่ะ
ป้าจะกินในปากโต
บอกอ้ายไม่ได้เจ็บท้องขี้บ่ ฮะ คือรถจะได้เจ็บท้อง
เอออันนี้เขาเห็ดอะไร
แป๊บหนึ่ง ดู มามา
มันคือขาดนี่บ่
ไอ้สิไปใส่ ว่าดีๆ ไปหาเฮ้ย
เฮ้ย
มาให้ป้าในอันหนึ่งป้าคอในให้เหลืองเด้อป้าให้เหลืองเด้อ อะเหลืองอะมาเอาน้ำป้านั่นดอก เห็นแต่หลาน
มันอิ่มเลยนะ
เฒ่าแล้วเห็นแต่หลานเห็นแต่หลาน อ้ายไปบัดนี้ป้าก็บ่มีคนเว้านำแล้วบัดนี้ไผสิไปปลูกผักช่วยป้าบัดนี้ อ่าแต่งตัวเต็มที่ไรจะไปไทย ก็ไปหลายแต่เครื่องค่ะ
เครื่องอายเครื่องมาสามสี่ห้าสิบ
พี่นำมาหากล้องแหน่ มึงก็คิดฮอดกูแน่เด้อมึงไปเด้อ คิดฮอดกูแน่มึงก็เห็นว่ากะ
โทรมาผ่านเงิน
บ่อย่างน้อยมึงก็ฝากเงินมาให้แน่นะเจ้าเนาะ <laughs> ไปฮอดกะอ้ายไปแล้วฝากเงินมาให้ป้าแน่เด้อ ฝากเงินมาให้ป้าแน่เด้อเออ นั่งถ่าเขาเจ้ายังเอารถไปพี่น้อง
แล้วมาในสภาพ
เดี๋ยว
เจาะเด้อลูกเด้อ
ไปไปส่งร้านก่อนท่านผู้ชมเอ้ยร้านไปปะแล้วบัดนี้
เอา
บักอะไรกันมาก็เผา
<laughs> มันมาส่ง
นางเอิญมันนี่พี่นางเอิญทำมันบ่มาเฮาเอิญแล้วก็แล่ทุดทุดทุด
มันมาส่ง
ไอ เจ้าอย่าให้เด้อลูกเด้อ เด้อ
ไปเลยให้ไปหอดพ่อมึงเลยให้เลยให้อยากมาเด้อ
ไป
มึงบ่คิดฮอดใบควาย บ่ มึงบ่คิดฮอดบ่ควาย
ตาบอก
เฮ้อได้หนักเอ้ยเฮ้อได้หนักเอ้ยบ่ได้
<laughs> ไปเด้อไปไปขึ้นรถไป เอาอีนางไปแล้วได้ไป
ลอยบอกปิดได้ไหม
ควายขึ้นไหม
ควายบ่ได้ไปได้อป้าได้ไปส่ง
เออควายขึ้นแม่
อันน่ะเออขึ้นทางหลังขึ้นลูกขึ้น
นั่ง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 
เช็ดรถเอา
ให้บิดกันค่ะเอาให้บิดใช้เงินค่ะ
เช็ดทางนี้ก็จะไป
ให้บิดนั่งเงินนี่เนาะให้บิดบ่
ให้ให้ให้บิดชื่อขนมเดินทาง <laughs> เอ้ยพี่น้องเบิ่งลูกหลานมาส่งกันเออบีดเออเอาเงินให้
ให้บิดไปอันให้บิดแล้วมัน อ่ะบิดเอาแม่เออ เอาแล้วแม่เงินน้องให้ลูกกำลังใจค่ะลูก
แล้วเอาเงินมา
เออเอาเงินให้เออ
ขอบใจเด้อบอกกันแม่
เอา เอาเงินให้บิดชื่อนมบ่ลูก
ขึ้นหลังสิ
ขึ้นไปขึ้นน้ำปลาปลาสิขึ้นน้ำ
ลอยบ่ไปได้ลอย
โอ้
เอาบักลอยก็อยากไปเอาเอาแม่
อะไรบ้างให้บิดไปบิดชงอยู่นี่แหละ
ชมบิดอยู่นี่แล้วบัดบิดไปหาเงิน
บายบาย
บิดไปหาเงิน
บายบายบาย
บายบายเลี้ยงไว้
บายบายเออบายบาย
บายบาย
บายบายร้อนบายบาย
บายบายบิดก่อน
บายแล้วไหมหลาน
บายบายเรื่องบายบายลูกบาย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 บิดไป
บายบายบายน้องแล้วไหมลูกบายอายแล้วไหมบายบาย
ไอไปค่ะไอสิไป
บาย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 บิดแม่
บายบายบิดแล้วไหมลูก
เจ้าบ่ได้เห็นบิดได้บัดนี้บิดไปเลยได
บิดมันไปลูกบายบายบิดแล้วไหมลูก
บายบาย
บายบายไป
อายบายบายเรื่องแม่ลูก บายบายจุ๊บจุ๊บนะแม่ลูก
บายบาย
โอ้สิหัวเด้นะเออมันจะไปหายคนเด้นะเออ
ไป บ่เออไปค่ะไปติดจากรถนาง
อืม
มาหอดทางเลยพี่น้องหอดบอลลัดรถแล้ว ว้า ลมกับป้าได้ป้าสิมาหาบเอาลมกับเอื้อยชะโอเอื้อยชะโอสิมาหาบเอาพี่น้อง แนมรถได้นางเอ้ยรถมาแล้วผม มานั่งท่ารถแต่ดนเลยพี่น้อง รถก็ยังบ่ได้รถยังบ่มาอยู่เบิ่งสภาพป้ากันหนายังบ่ล้าง ไอ้เอ้ย ไอ้ไปป้าป้าแล้ว เออรถยังบ่มาแล้ว นางบักดนๆเลยรถยังบ่มาเบิ่งนางลอง ไอ้กินฮอดป้าหน่อยเด้อ ฝากเงินมาให้ป้าใช้หน่อยเด้อ หาเงินหลายๆเลยบอกอีนางฝากเงินมาให้ป้าเด้อ คิดฮอดเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ หลานไป แบบว่าเวจังได้บ่ฮู้ รถก็ยังบ่มา ผู้ผู้รถมาแล้วพุ่น พุ่นรถมาแล้วพุ่น
รถมาแล้ว
เออรถมาแล้วเด้รถมาแล้วแม่นบ่นาง
ขี่รถโดยสาร เคยไปขี่รถ
มันมันบ่แม่นเนาะรถอันนี้เนาะ
ไปแม่เนาะ
เรื่องแต่เออมันบ่แม่น <laughs> มันบ่แม่นรถโดยสารลูก
ไปแม่รถจานบ่
เออมันบ่แม่นรถสาร
อ่ะ
มันบ่แม่น
เออ
<laughs>
อยากละ
เออรถรถรถสามซ่า
เขาจำได้
เออรถสามซ่า
ว่า
นั่งลงนะเออนั่งเว้ากับป้านี่ ไอ้ไปจะให้เด้อ
อืม
ไอ้ให้อีนางหาเงินเด้อ
อืม
ไอ้ให้อีนางเฮ็ดเวียกเด้อ
อืม
ไอ้ไปฮอดไอ้โทรหาป้าหน่อยเด้อ
อืมยังก็งาบ้าบะ
เอออ้ายแหละโทรป้าบ่ได้อยากเว้านำอีนางป้าอยากเว้านำอ้าย
อืมก็บ้า
อ้า นั่งท่ารถพี่น้องรถยังบ่มาจ้ะสวยเลย <laughs> สภาพเจ้าก็ใส่ชุดนอนเนาะ นับตลอดเงินค่ะ ปันกูนี่หลายอะเหลือเนาะ <laughs> ไปหมดเลยพี่น้องวันนี้ยังเหลือในเฮือนยังแต่สะโอกับปัวแล้วก็อีพ่ออีแม่ กายนั้นก็
ได้ละ
อีหยัง
ใช่ไหม
นั่งดีๆลูกนั่งดีๆทา
มันบอก
เด้รถโดยสารมาแล้ว
ว่าเอ้ย
เฮ้ย
นั่นบอก
แม่นแม่นเด้ แม่น ไป
นั่นบอก
แม่นรถมาฮอดแล้ว เบิ่งป้าทำให้ทางในเด้อแป๊บหนึ่ง ทางในนั่งได้บ่ ลงเซโนแม่นได้บ่อยู่ใน เต็มแล้ว อ้ายบายบายป้าดูลูก บายบายป้าดู บาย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  ตุ้มผ้าห่มให้ลูกเด้อนางเด้อ บายบาย บาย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 ป้าไว้ บาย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 ไว้จุ๊บจุ๊บไว้ ไปเลยพี่น้อง <laughs> ใจวิววิวจังได้บ่ฮู้ หลังจากที่ส่งหลานขึ้นรถแล้วพี่น้อง รู้สึกว่าใจวิววิวจังใดวะแบบน้ำตาชักออกจังใดบ่ฮู้ คิดฮอดเด้อยู่นำกันตลอดไปไสป่าไปไสก็ไปนำป่าไปไสก็ไปนำบัดนี้ค่ะ <laughs> ไปป่า รู้สึกว่าวิววิว สโอกะสิกลับเลยพี่น้องสิเข้าเฮือนเพราะว่า ยังใส่ชุดนอนอยู่หนาก็บ่ได้ล้าง คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยในนาทีนี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ้าโอแน่ ไปก่อนพี่น้อง <laughs> ป้าก็สิหายน้ำลานแล้วไปก่อนพี่น้องบ๊ายบาย